นะครับ จริงๆทุกครั้งเนี่ย สิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ มันเป็นคือทำยังไงเนี่ยให้พี่ๆเนี่ยพบกับความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นการมี partner เนี่ยผมก็เชื่อว่ามันคือส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้พี่ๆสำเร็จ นะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้นะทุกคนอยากจะฟังเรื่องราวของพี่ยศนะครับหรือแม้แต่เราเนี่ยไปประสบพบเจอด้วยตัวเอง ก็คือถ้าพี่ๆทุกคนเนี่ยนะฮะวันนี้เวลาโทรไปติดต่อหรือแนะนำธุรกิจอินดีมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นฮะ ถูกปฏิเสธใช่ไหมครับสมมุติโทรไปอย่างพี่ยศบอกว่าอะไรโทรไปวันนี้พี่ยศถูกปฏิเสธเป็นมากกว่าพันคนเลยนะฮะ ใช่ไหม คือเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผม นะครับหน้าที่ของพวกเราคือทำยังไง ให้พี่ๆถูกปฏิเสธให้น้อยลงมากที่สุด สมมุติพี่โทรไป100จากเดิมถูกปฏิเสธ90ผมขอลดลงแค่ 20% ผมเชื่อว่าแค่นั้นเนี่ยมันก็นำความสำเร็จให้สู่ทุกคนแล้ว นะครับสิ่งแรกที่คนถูกปฏิเสธก็คืออะไรฮะมันคือแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า ถูกไหมฮะ มันคือธุรกิจหลอกลวงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องการก็คือความเชื่อมั่น ลำพังผมพูดเองมันคง ไม่มีน้ำหนักพอ นะครับเราก็ตัดสินใจว่า ทำยังไง บริษัทนะครับจะต้องมีความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นบริษัทจะเชื่อมั่นปุ๊บต้องได้รับการยอมรับจากสังคม นะครับการยอมรับจากสังคมก็คือการที่บริษัทจะต้องเข้าตลาดหลักทรัพย์ นะครับนี่คือเป้าหมายที่เราต้องเดินเพราะถ้าเราเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับนั่นหมายความว่า มันได้รับการยอมรับเพราะมีการถูกตรวจสอบหลายขั้นตอน นะครับพี่ๆสามารถพูดได้เต็มปากว่าเอ้ย บริษัทหลอกลวงหรือเปล่า นะครับบริษัทแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับคำถามพวกนี้จะน้อยลงไปมาก นะครับเพราะฉะนั้น จะเข้าตลาดหลักทรัพย์
คนเล็กเขาทำอะไรคะ
จะทำยังไง
อันนี้เป็นทิชชู่จากร้านอาหาร
นะครับเหมือนพี่ถามผมว่า ถ้าจะไปเชียงใหม่ คุณต้องไปถามใครฮะ คนอะไร คนเชียงใหม่ถูกไหมคุณไปถามคนปัตตานีเขาจะรู้ไหมฮะ ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องไปถามคน ถ้าคุณอยากรวยคุณต้องถามคน เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าผมอยากเข้าตลาดทรัพย์ผมก็ต้องถามคนที่อยู่ในตลาด นะครับนั่นคือที่มาที่ไปว่าผมก็เหมือนพี่เลยทำงานพื้นฐานเหมือนกันเลยนะ เราทำไงฮะ เรา list prospect ก่อนถูกไหม ผมก็ list มาเลย list มาเป็น10ชื่อเลยนะครับ พอ list มาเสร็จปุ๊บอ่ะ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับผมก็ต้องโทรไป นะครับก็ผมโทรไป2คนแรกนะครับก็คือ1ก็คือบริษัทชื่ออันนี้มีสไลด์ขึ้นไหมเนี่ย โอเค บริษัทแรกชื่อบริษัท NRF นะครับก็คือเป็นคุณแดนนะผมกับคุณแดนก็รู้จักกันมาสักเกือบ10 ปีแล้วนะครับตั้งแต่คุณแดนยังไม่เข้าตลาดหลักทรัพย์นะจนคุณแดนก็เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้ว นะครับ ตอนโทรเนี่ยนะต้องบอกตรงนะตื่นเต้นไหมเวลาโทรหา prospect ตื่นเต้นไหม แล้วยิ่งเรารู้ว่า prospect เราอะแม่งรวยโคตรอะตื่นเต้นป่ะ คุณแดนบริษัทคุณแดนนะ valuation ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ 20,000 กว่าล้าน จะโทรเนี่ยเหงื่อแตกเต็มมือเลยนะ ผมเล่าตอนจะโทรให้ฟัง เหมือนกันป่ะไม่รู้นะ แต่คิดว่าน่าจะเหมือนกันแหละนะครับ ตั้งใจว่าจะโทรจะกดเบอร์อยู่แล้ว ปวดฉี่วะ เป็นป่ะ วิ่งไปฉี่ก่อน ฉี่เสร็จเดินออกมาจะกดโทรแล้ว หิวข้าวอ่ะ สั่งแก๊ปก่อน โทรสั่งแก๊ปเสร็จปุ๊บจะโทรแล้ว แก๊ปแม่งมาส่งแล้ว กินข้าวก่อน เฮ้ยเที่ยง คุณแดนแม่งคงกินข้าวเหมือนกันนะครับ พอเสร็จกินข้าวเสร็จปุ๊บจะโทรแล้ว ขอเยี่ยวอีกที นะ พอออกมาเสร็จปุ๊บตั้งใจจะโทรแล้ว ไอ้กล้องโทรเข้ามา รับสายมาก่อน แกล้งคุยกับมันนานๆมันก็นินทาเมีย โอเคเราก็คุยต่อนะชั่วโมงก็วางหูนะ พอจะโทรอีกปุ๊บไอ้ตรงโทรเข้ามา พี่เย็นนี้ไปนวดกันเปล่า เฮ้ยนวดอะไรตรงพี่ไม่ใช่พี่ไม่ชอบ เมื่อกี้ตัวละครสมมุตินะ ก็เสร็จปุ๊บพอวางสายจากตรงปุ๊บ จะโทรแล้ว ปวดขี้ ไปขี้ดีกว่า
จะ NRF ยัง
พอออกมาปุ๊บนะฮะก็คิดในใจยังไงก็ต้องโทรนะครับตัดสินใจแล้ว นะก็โทรไปนะครับก็นัดแนะเสร็จสรรพเลยนะครับ ก็ได้คุยกันนะครับ เสร็จแล้วก็โทรนอกจาก NRF นะครับเราก็โทรหาทางพี่ชูเกียรตินะครับผู้ชูเกียรติก็อยู่ที่ทางสบายเทค นะครับ ก็ โทรเสร็จ2คน นะครับ ก็ต้องบอกว่าอัตราปิดผมคือ 100% นะครับ ขอขิงหน่อยโทร2ปิด2แต่ถามว่าผมเก่งไหม ไม่เก่งเลย ที่ทั้งสองท่านนะครับยอมเข้ามาร่วมลงทุนกับอินดีม นะครับต้องบอกว่าเป็นเพราะว่าพี่ๆทุกคนทำไว้ดีมากครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ นั่นเป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมเนี่ยเราถึงต้องชวนบริษัทนะครับในตลาดหลักทรัพย์เข้ามานะครับแค่ไปถามนะครับมันคงไม่พอนะ ถ้าจะดีก็คือชวนมาร่วมลงทุนด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าที่เห็นมานะครับอาจจะด้านหลังผมไม่รู้สไลด์กดไปถึงไหนแล้วนะฮะก็คือเป็นตามข่าวนะครับก็คือว่าข่าวก็ถูกออก Public ทั่วไป นะครับว่าทั้งสองท่านนะครับก็ได้เข้ามาร่วมลงทุนในอินดีม นะครับบริษัทพี่ชูเกียรตินะครับสบายเทคโนโลยีนะครับมหาชนก็ มูลค่าประมาณ 40,000 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้น2บริษัทก็หลักหมื่นล้านรวมกัน นะครับนั่นเป็นเครื่องมือการันตีอะไรครับพี่ นั่นคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับกับอินดีมหรือกับพวกผม พวกเรายังไงก็มีเงินจ่ายพี่ๆแน่นอนครับ นี่เป็นที่มาที่ไปนะฮะว่าทำไมเราถึงต้องชวนทุกคนมานะครับและการเข้าตลาดหลักทรัพย์ของเรานะครับมันต้องมียอดนะครับยอดขายนะครับที่มากพอ นะครับเราคงเคยได้ยินคุณพี่ก้องพูดเสมอ นะครับโอมพูดเสมอ นะครับทำไมบริษัทต้องไป 1,000 ล้าน ทำไมบริษัทต้องไปหมื่นล้าน พี่ๆทราบใช่ไหมฮะเมื่อกี้จากแผนการตลาดจากทุกๆอย่างที่พี่ๆ master มาพูด อินดีมเป็นบริษัทที่จ่ายค่าคอมมิชชั่นสูงที่สุดในตลาด เราจ่ายค่าคอมมิชชั่นนะครับ มากกว่า 70% นะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าเรามีรายได้100ล้าน เราจ่ายค่าคอม70ล้าน ถ้าเรามีรายได้ 1,000 ล้าน ผมจ่ายค่าคอม700ล้านวันนี้เอาไปคนละล้านดีไหมครับ ถ้าหมื่นล้านจ่าย 7,000 ล้านน่ะ มีตังค์จ่ายไหม ผมไม่มีก็ NIF กับสบายจ่ายให้ นะครับ โอเคมีคำถามต่อไหม
อยากจะถามอีกนิดนึงนะคะ จริงๆนะคะคุณโจก็แทบจะพูดมาหมดแล้วนะคะจากคำถาม
มันรวบหมด
<laughs> รวบหมด
พูดนานไปหน่อย
<laughs> ไม่นะคะคือแบบยอดเยี่ยมมากๆเลยคืออยากจะถามนิดนึงอินดีมเองเนี่ยเป็นบริษัท network หรือว่าเครือข่าย
ครับ
แล้วก็เป็นบริษัทน้องใหม่ด้วยนะคะแล้วทำไมวันนี้เราถึงสามารถแบบไป deal partner ระดับมหาชน แล้วอินดีมทำไมถึงแบบมีความตั้งใจที่อยากจะเข้าตลาดหลักทรัพย์อยากจะ ให้ทางคุณโจ้ค่ะดูหน่อยว่าแบบวิสัยทัศน์ทางคุณโจ้เองเนี่ยเป็นยังไงถึงอยากจะให้อินดีมเองเข้าตลาดหลักทรัพย์
โอเคก็อินดีม จริงๆเล่าไปแล้วนะครับอินดีมที่ต้องการจะเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับก็เพราะเราอยากให้สร้างความเชื่อมั่น นะครับนอกจากสร้างความเชื่อมั่นแล้วนะครับการเข้าตลาดหลักทรัพย์คือการที่ ได้นำหุ้นบางส่วนนะครับออกขายให้สาธารณชน นะครับนั่นคือมันสามารถทำให้เรามีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งขึ้น นะครับทำให้เรามีสามารถทำโปรโมชั่นต่างๆนะครับได้ดียิ่งขึ้น นะครับเราอาจจะพาทั้งห้องนี้ ไปขึ้นเรือที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนดีไหม นั่นคือความฝันของผมนะครับเพราะว่าเราฝันนะครับพวกเราฝันว่าอยากทำอะไรก็ได้นะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ให้พี่ๆสำเร็จนะครับดีไหมครับ
ก็คือมีอีกคำถามหนึ่งนะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทางตัวของคุณโจ้เองเนี่ยก็ดีล partner พันธมิตรทางธุรกิจรวมถึงนะคะคนที่เป็นระดับมหาชนแบบนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจอินดีมค่ะก็เลยอยากจะรู้ว่าทั้ง partner แล้วก็หนึ่งในผู้ถือหุ้นนะคะที่มาร่วมลงทุนกับอินดีมเนี่ยมีการร่วมมือการทำงานร่วมกันยังไงบ้างคะ
โอ้จริงๆก็มีเยอะแยะนะครับแต่ว่าเราจะได้เห็นในภาพเนี่ยตั้งแต่นี้เป็นต้นไป นะครับและจริงๆ partner เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเข้ามาเรื่อยๆนะครับจริงๆวันนี้ทุกคนเห็นด้านหน้าไหมไม่รู้มีใครสังเกตหรือเปล่ามีเครื่องกรองน้ำมาขาย นะครับราคาพิเศษมากๆที่ข้างนอกไม่มี เครื่องกรองน้ำเนี่ยบริษัทคือ TSR เป็นบริษัทมหาชนนะครับอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เหมือนกัน นะครับและนี่เป็นบริษัทในเครือของบริษัทสบาย นะครับเพราะฉะนั้นปีหน้านะครับ อินดีมจะมีเครื่องกรองน้ำของตัวเองแน่นอนครับ แต่วันนี้ราคาพิเศษสุดๆจริงๆนะครับถ้าใครไปนี่ ผมว่าต้องจัดแล้วนะซื้อได้เลยนะครับวันนี้แล้วก็เขามีเจ้าหน้าที่นะครับไปติดตั้งถึงที่บ้านเลย นะครับทำได้หมด
ยอดเยี่ยมมากเลยงั้นนะคะคำถามสุดท้ายเนาะก็อยากจะให้ตัวของคุณโจ้เองนะคะพูดถึงความมั่นใจและมั่นคงของการก้าวเดินจากนี้ไปของอินดีมหน่อยว่าวันนี้เราจะเติบโตอย่างมั่นคงจากนี้ไปยังไงในปีที่5ค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกๆคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจอินดีมนะครับทุกคนต่างมองเห็นนะครับและทุกคนต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ